สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาทดสอบแพท่อ PVC ที่เราทำจากคลิปที่แล้วนะครับ โดยจะไปทดสอบที่สวนนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม จะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับเราก็มาถึงสวนแล้วครับ บรรทุกใส่รถปิกอัพเนี่ยได้สบายเลยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาทำท่าน้ำที่จะลงแพก่อนนะครับ ตรงนี้เราไม่อยากให้เปียกน้ำโดยทำง่ายๆครับ จากไม้ไผ่ดิบนี่ครับ ทำโดยขนาดก็คือ ขนาดพอดียืนนะครับ ความสูงของไม้หลักนี่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไม้ลูกบันไดประกอบนะครับ ไม้ลูกบันไดประกอบ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฐานสำหรับยืนนะครับ ยืนเป็นท่าน้ำนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ ก็จะมีค้ำฉากหน่อย ทำง่ายๆครับเคลื่อนที่ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาทำฐานที่ยืนก่อนนะครับ โดยเราจะทำการบากไผ่นี้นะครับ ทำให้เป็นร่องเพราะว่าเวลาเราประกบไผ่เข้าด้วยกันเนี่ย ถ้าเราไม่ทำเป็นร่องอย่างนี้นะครับไผ่มันความมั่นคงมันก็จะ กระดกไปกระดกมานะครับอันนี้มันจะล็อกกันดีครับทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ประกบกันจากนั้นครับเจาะสว่านเจาะหน่อยนะครับ แล้วก็ตอกตะปู ที่เจาะเพราะว่าไผ่เนี่ยผมกลัวมันแตกนะครับ พอเราเจาะสว่านเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับตอกตะปูมันก็จะไม่แตกนะครับ ทำสองข้างนะครับเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็มาทำค้ำฉากครับ ค้ำฉากกันมันกระดกนะครับเนี่ยเพื่อความมั่นคง เนี่ยครับ เราก็บากร่องเหมือนเดิมครับ การที่บากร่องในไผ่มันก็จะยึดแน่นยิ่งขึ้นนะครับเจาะสว่านหน่อย นะครับแล้วก็ตอกตะปู ทำง่ายๆนะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ แต่ละข้างเห็นไหมครับทีนี้เราก็จะเริ่มมาทำเป็น แท่นยืนนะครับพื้นยืนนะครับก็ใช้ไม้ไผ่ มาตัด ความยาวประมาณตัวนี้ประมาณสัก30 เซนนะครับแค่นั้นพอครับแค่พอยืนได้1คนนะครับ เนี่ย จากนั้นก็มาล็อกด้านปลายนิดนึงกันมันฉีกออกมานะครับ ทีนี้ก็มาทำตอกลูกยืนนะครับใช้แค่3ท่อนก็น่าจะพอยืนนะครับพอดียืนพอดี ก่อนที่จะลงแพนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับ วิธีติดตั้งก็ง่ายๆครับเราทำการสอด ด้านที่ ผมทำปลายแหลมไว้นะครับเสียบเข้ากับตลิ่งอย่างนี้ครับ เนี่ย จากนั้น เราก็ทำการตอก ให้มันฝังมิดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่กล้าตอกแรงกลัวไผ่มันแตกนะครับ เอาตอกอัดเข้าไปอีกนะครับ ทำไมต้องตอกอัดเพราะว่า กันมันกระดกนะครับแต่อย่างนี้ก็ยังมีกระดกอยู่ เราล็อกอีกทีเพื่อความแข็งแรงก็คือทำหลัก เอาหลักมาตอกตรงนี้อีกนะครับตอกยึดตรงนี้อีก ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ อีกอย่างก็คือเวลาเราขึ้นมาเราก็จะมีหลักจับได้นะครับ เนี่ย เราก็อย่าลืมยึดด้วยตะปูนะครับเนี่ยตะปูเวลาเสร็จปั๊บเราจะเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้ง่ายๆครับจากนั้นครับเอาแพลงน้ำครับยก2คนสบายเลยนะครับ นี่ครับ บ่อที่ใช้ทดสอบวันนี้ก็เป็น สระครับสระที่นาครับ นี่ครับกว้าง พอดีกับทดสอบเลยนะครับ คนที่จะอาสาทดสอบคนแรกก็คือคุณภรรยาครับ เขาเคยพายตอนปี62ครับ สอนให้เขาพายครั้งหนึ่งนะครับ
กันเปียกกันบ่มีกางเกงเปลี่ยนเลย
อย่าลืมนะครับชูชีพนะครับต้องมีนะครับใส่ไว้เพราะว่าตรงนี้น้ำค่อนข้างลึกนะครับ อันนี้ไม่ได้รัด ตรงข้างล่างมันก็เลยกระดกขึ้นมาข้างบนหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีครับ ปล่อยเลยนะ นี่ครับผู้หญิงก็พายได้ครับ พายง่ายๆเลยครับ นั่งเอนสบายเลย นะครับ ตรงด้านหลังยังเหลือที่ให้ใส่สัมภาระอีกนะครับ อาจจะเป็นอาหารปลา เดี๋ยวผมจะ modify ทำที่ใส่อาหารปลาข้างหลังนะครับเวลาเราให้อาหารปลา ได้สบายเลยครับ ระวังรับน้ำรู้สึกด้านหน้าจะเทไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ balance ที่นั่งเก้าอี้ให้ เลื่อนไปข้างหลังอีกหน่อยนึง จะได้พอดีครับ เนี่ยขนาดนี้ก็รับน้ำหนักได้สบายแล้วครับ ถ้าบรรทุกข้างหลังด้วย ก็จะพอดีครับ ลองทำใช้งานกันในสวนในบ่อในสระดูนะครับ ง่ายๆครับ ท่าน้ำก็ทำง่ายๆแบบนี้ครับไม่ต้องยุ่งยาก ค่อยๆขึ้นนะครับ ทีนี้ผมลองทดสอบบ้างครับ น้ำหนักประมาณ 75 โลนะครับ ก็นั่งได้สบายเลยนะครับ เห็นไหมครับ พายค่อนข้างคล่องนะครับ การทรงตัวของแพทำได้ดีครับ ไม่โยกคลอนครับ รับรองว่านั่งนี่มั่นคงครับ การกินน้ำของใบพายก็อยู่ในขนาดที่พอเหมาะครับ ไม่เมื่อยมากครับ เห็นไหมครับ พายฉิวเลย ส่วนด้านหน้าที่จะปรับปรุงก็คือถ้าผมไม่ใส่อาหารปลาข้างหลังเนี่ย ผมก็จะเลื่อนเก้าอี้ถอยหลังไปนิดนึง มันก็จะได้ balance แล้วนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ อยากจะให้ลองไปทำกันดูนะครับ ตามสระถ้ายิ่งใครมีบ่อปลาใหญ่ๆนะครับ ข้างหลังก็ใส่เป็นถังอาหารปลา เราสามารถให้อาหารปลาได้ทั่วถึงเลยนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้งานกันนะครับ วิธีทำก็ทำง่ายๆ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมทำให้ดูครับ ส่วนใครที่มีน้ำหนักมากนะครับ เราก็เปลี่ยนถังแกลลอนที่พยุงนะครับ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แค่นั้นเราก็สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็คือถ้ารับน้ำหนักจริงๆก็คือประมาณ 80 ได้ครับ 80 โลได้ 80 85 นั้นน่าจะสบายๆเลยนะครับ เนี่ย สมมติผม 75 บรรทุกอาหารปลาอีก 5 กิโล หรือ 10 กิโลข้างหลังเนี่ยก็จะพอดีนะครับ ปิ่มๆน้ำพอดี ไม่จมครับแบบนี้ครับ อยากให้ลองประยุกต์ใช้งานกันนะครับ หรือไว้ที่สวนก็ได้ครับทำไว้ที่สวนให้เด็กพายเล่นนะครับ หรืออาจจะเอาไปเที่ยวตามอ่างเก็บน้ำต่างๆก็ได้ครับ บรรทุกใส่กระบะไปเนี่ยครับตำรวจไม่จับครับ ไม่เลยกระบะมามากครับ ลองทำกันดูนะครับทำง่ายๆครับ ถ้าติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ